ครับผม บ้างก็ว่าเป็นช่างชาวจีน แต่ ตามสไตล์มันจะเป็นสไตล์แบบเกาหลีนะครับ ดูจากหลังคาครับมันจะเป็นข้างหลังวัดก็มีสวน เรียกว่านากานิวะ มีสวนสไตล์ญี่ปุ่น สวยงามมากๆ ความสูง สาม เมตร ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี หกร้อยเก้า ยี่สิบ ปีหลังการก่อตั้งวัด เป็นผลงานใหญ่ครั้งแรกของคุรัตสุกุริโนะโทริ สวัสดีครับทุกคน ผมฮาร์ดี้ หนุ่มใต้แดนปลาดิบ วันนี้ผมจะไม่ขอทำท่าชักดาบซามูไรเหมือน ในคลิปวิดีโอก่อนๆนะครับ วันนี้ ผมจะพาทุกคนไปไปเที่ยววัดอาซุกะเดระ เป็นวัดเก่าแก่วัดแรกของประเทศญี่ปุ่น และเป็นที่ประดิษฐานของพุทธรูปเก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น วัดอาซุกะเดระหรือรู้จัก อีกชื่อว่าโฮโคจิ เป็นวัดที่สร้างขึ้นเมื่อปีพศ ห้าร้อย แปดสิบแปด โดย โซงะ โนะอุมาโกะ ผู้นำทรงอิทธิพลแห่งตระกูลโซงะ เขามีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาช่วงแรกเริ่มของญี่ปุ่น แต่เดิมนั้นวัดนี้มีความใหญ่และกว้างกว่านี้มาก มีศาลาใหญ่อยู่สามแห่ง แต่ด้วยเวลาที่ผ่านไป เป็นร้อยๆ เป็นพันปี วัดก็ต้องเจอกับเหตุไฟไหม้และแผ่นดินไหว ที่ทำลายอาคารทุกหลังลงไปจนสิ้น อาคารใหม่ในปัจจุบันสร้างขึ้นในสมัยเอโดะ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ถึงแม้เหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นหลายครั้งได้ทำให้พุทธรูปองค์นี้ได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่ใบหน้าและแขนและหูซ้ายยังคงเป็นส่วนดั้งเดิมของพุทธรูป ไม่ได้สร้างใหม่ เดี๋ยวเราจะ ให้ทุกคนดูพุทธรูป องค์นั้นภายในนะครับ อยู่ภายในครับ นอกจากนี้มีการย้ายเมืองหลวงมายังนาราในปี เจ็ดร้อยสิบ ก็มีอาคารบางหลังของวัดอสุกาเดระถูกเคลื่อนย้ายไปที่นั่น และจัดตั้งเป็นวัดแห่งใหม่ชื่อโกโงจิ วัดอสุกาเดระเดิมมีขนาดที่เล็กลงและอยู่มาจนถึงปัจจุบัน สิ่งบูชาหลักของอสุกาเดระคือ พุทธรูปทองสำริด ศรีศากยมุนี ความสูง สาม เมตร ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี หกร้อยเก ก้า ยี่สิบ ปีหลังการก่อตั้งวัด เป็นผลงานใหญ่ครั้งแรกของคุรัตสึกุริโนะโทริ ผู้ผลิตอานม้าโทริหรือโทริบุชิ ผู้สร้างองค์พระพุทธรูปโทริ ช่างฝีมือที่มีพื้นเพมาจากจีน บ้างกล่าวว่าเกาหลี และเขายังเป็นผู้สร้างพระไตรลักษกาที่วัดโฮริวจิด้วย โชคดีที่ช่วงเหตุการณ์ไฟไหม้วัดนั้นองค์พระพุทธรูปใหม่มีความเสียหายเล็กน้อย ครึ่งหนึ่งของส่วนพระพักตร์เกิดรอยไหม้ กล่าวกันว่าพอมองจากแต่ละมุมก็จะมีภาพสีพระพักตร์ที่ไม่เหมือนกันเลย พระพุทธรูปองค์นี้ถูกกำหนดให้เป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่สำคัญและเพิ่งจะฉลองครบรอบอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี ไปเมื่อไม่นานมานี้ รูปปั้นนี้มีความสูงประมาณ สาม เมตร สร้างด้วยทองแดง สิบห้า ตัน และทองคำ สามสิบ กิโล เนื่องจากได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ในสมัยเฮฮัน และหลังจากได้รับการซ่อมแซมในภายหลังรูปร่างของมันยังคงรักษารูปแบบของประติมากรรมอสุกะและลักษณะที่ค่อนข้างชัดเจนของอสุกะนั้นมองเห็นได้ในทุกส่วนของรูปปั้น นี่เป็นประติมากรรมไม้ในสมัยฟูจิวาระ มีชื่อว่าอามิดาเนียวไรภาพเขียนนี้คือภาพจำลองขนาดของความยิ่งใหญ่ของวัดอาสุกะเดระในสมัยของยุคอาสุกะเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย ปีที่แล้ว นั่นคือรูปปั้นไว้ทุกข์ของเจ้าชายโชโตกุ รูปปั้นไม้ในสมัยโรมูโรมาจิและภายในก็และข้างหลังวัดก็มีสวน เรียกว่านากานิวะ มีสวนสไตล์ญี่ปุ่น สวยงามมากๆ ถ้าใครมีโอกาสมาที่อาสุกะ หรือว่ามาในจังหวัดนารา ควรแวะมาเที่ยววัดนี้นะครับชื่อวัดอาสุกะเดระ เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดและเป็นวัดแรกของประเทศญี่ปุ่น นี่คือซากปรักหักพังของซากของวัด ในวัดของอาซุกะดั้งเดิมในสมัยเป็นชิ้นส่วนของในสมัยก่อนครับผม ไม่ว่าจะเป็นซากปรักหักพังตอนไฟไหม้หรือว่าแผ่นดินไหว ข้าวของเครื่องใช้ในสมัยก่อนครับ ส่วนวิธีการเดินทางศูนย์กลางการขนส่งหลักที่ใกล้วัดที่สุดคือสถานีคาชิฮาระจิงกุไม ซึ่งจะมีรถไฟสาย kintetsu คาชิฮาระสายมินามิโอซาก้าและสายโยชิโนะไปทางตะวันออกของสถานีคาชิฮาระจิงกุมาเอะ ซึ่งรถบัสที่มุ่งหน้าไปโอกาเดระไมและลงที่ป้ายอาซุกะไดบุสึหากคุณสนใจแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆให้เช่าจักรยานเพื่อให้สามารถเดินทางได้สะดวก โอเค เราออกมาภายนอกวัดนะครับ ไปเดินชมสวนกันอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวจะเดินไปดูไปดูจากด้านหน้า เวลาเดินเข้ามามันจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวลองลองออกไปดูด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นประตูหน้านะครับ เมื่อกี้ตอนเข้ามาเมื่อกี้มันมันเข้าได้สองประตูนะครับ คือประตูด้านหน้ากับด้านหลัง แต่ผมเห็นวิวทางด้านหลัง มันจะเข้าตอนเข้ามันจะสวยกว่าก็เลยถ่ายมาจากทางด้านหลังครับ นี่เป็นวิวจากทางด้านหน้านะครับ สถาปัตยกรรมมันจะคล้ายๆกับสถาปัตยกรรมของเกาหลีนะครับ เพราะว่านายช่างว่ากันว่านายช่างเป็นช่างชาวเกาหลีครับผม บ้างก็ว่าเป็นช่างชาวจีน แต่ตามสไตล์มันจะเป็นสไตล์แบบเกาหลีนะครับ ดูจากหลังคาครับ มันจะเป็นเกาหลีมากกว่าครับโอเคนะครับ หวังว่าทุกคนชอบและเพลิดเพลินไปกับการเดินทางของเราในวันนี้ อย่างไรก็ตามโปรดกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอให้ผมในครั้งต่อไปด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งอยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่า ถ้าหากว่าให้ทุกคนมาเที่ยวญี่ปุ่น ระหว่างไปเที่ยววัดโบราณของญี่ปุ่นกับไปเที่ยวทะเลของญี่ปุ่น ทุกคนอยากไปเที่ยวที่ไหนครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ และเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ